จะพามาชมดอกเอี้ยงแลวแหมแล้วเนาะ อันนี้แหมปีหนึ่ง ปีนี้ก็จะมาชมดอกเอี้ยงแลวงามๆนี่จ้ะ ดอกงามมากๆเลย ส่งมาจากสุโขทัย นี่จ้ะ ดอกเอี้ยงแลว ส่งมาเมื่อวันอาทิตย์ นี่นะจ๊ะ นี่ถ้าถ้าคนไหนจะส่งมา คือญาติก็จะ อย่าเอาน้ำพรมนะ เพราะว่ามันจะเน่าเนาะ คือถ้าเราซื้อมามันบ่เปียกน้ำ เราก็เอาผ้าห่อไว้ เพราะพี่สาวเขาจะส่งมาให้ทุกปี ปีนี้ก็ส่งมาอีก เอาผ้าที่เรา บ่ใจหรือว่าเสื้อเก่าๆที่ว่าเราบ่ได้บ่ได้ใจแล้วเราก็เอามาห่อเนาะ เอามาห่อแล้วก็มาใส่กล่อง ใส่กล่องแล้วก็ส่งมาเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะ มันอยู่อยู่สภาพเดิม สดๆใหม่ๆนี่จ้า ดอกเอี้ยงแลวหรือดอกเอี้ยงป่านี่จ้า นี่จ้า สวัสดีจ้า วันนี้ย่าน้องหุ่นก็จะปามาแก่งดอกเอี้ยงแลววนมาแหมแล้วเนาะ ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่ง นี่จ้า อันนี้ ก็จะมาอีกแล้ว วันนี้แก่งแก่งดอกเอี้ยงแลว อันนี้เป็นก้านมันแล้วก็แกงใส่ถั่วฝักยาว อันนี้พริก พริกแกงก็จะโขลกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็จะมีข่าตะไคร้หอมกระเทียม พริกแห้ง และเม็ดผักชี นี่จะแกงใส่ซี่โครงหมูนะจ๊ะ วันนี้เสียงก็จะแหบๆหน่อยเนาะ
อันนี้ย่าน้องคุณก็จะเอาปลาร้า ลงไปผัดโดยเลยเด้อนี่จ้ะ ปลาร้าลงไปผัดเลย ก็จะเอาซี่โครงหมู น้ำมันแห้งค่ะก็ใส่น้ำสักน้อยหนึ่งก่อน คั่วไป คั่วให้มันเข้าตีสักน้อยหนึ่งแล้วเราก็ใส่น้ำเนาะ
อันนี้เราก็ใส่น้ำ ใส่น้ำลงไป ยังแล้ว หรือว่าดอกเอี้ยงลาว อันนี้เราจะเอาก้านก้านมันเอาจะแข็งหน่อยแล้วก็ถั่ว ใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปแล้วคราวนี้เรา ก็ปิดฝาไว้ก่อนนะจ๊ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสหรือว่ารสดีเนาะอ่าแล้วคราวนี้เราก็ใส่ ดอกเอี้ยงแลว ก็รออีกสักพักนึง
รอสักแป๊บหนึ่ง นี้ดอกเอี้ยงแลวยังบ่ทันสุกจ้ะ เดี๋ยวเรา
สุกแล้วใส่ใบมะกรูดกับ ชะอมหรือว่าผักละบ้านเฮาเนาะ ผักละหนาม นี่จ้ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วจ้า นี่จ้ะ นี่จ้าเสร็จแล้วค่ะแกงดอกเอี้ยงแลว แกงดอกเอี้ยง จ้ะคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปจ้าสวัสดีค่ะ